สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆผู้ที่รักผู้ที่ชื่นชอบพระเครื่องวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังนะครับวันนี้เฮงดีพระบ้านพระราคาถูกพระราคาหลักร้อยมาจะเจอกับพี่ๆอีกแล้วใน อี พี ที่ หนึ่งพันสี่สิบสาม สวัสดีพี่ๆยามเย็นวันเสาร์วันเสาร์ที่ห้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับพี่ๆครับวันนี้เหมือนเช่นเคยมีพระบ้านๆราคาถูกๆเอามาแบ่งปันพี่ๆอีกแล้วครับพี่ๆครับขอให้พี่ดูให้ชอบดูให้ใช่แล้วพี่ทักทายน้องได้เลยนะครับพี่ๆครับใจร้อนพี่โทรได้เลยศูนย์ เก้า หก สอง ห้า เก้า สี่ ศูนย์ เก้า สามนี่เลยครับพี่ๆครับเบอร์โทรนี้ครับพี่ๆศูนย์ เก้า หก สอง ห้า เก้า สี่ ศูนย์ เก้า สามเบอร์นี้เบอร์เดียวนะพี่ๆเนาะทั้งโทรทั้ง add ไลน์ครับพี่ๆครับได้ง่ายๆที่เบอร์นี้เลยครับพี่ๆศูนย์ เก้า หก สอง ห้า เก้า สี่ ศูนย์ เก้า สามหรือจะ add ไลน์ครับพี่ๆครับนี่แคปหน้าจอนี้ไว้ครับพี่ๆครับแคปหน้าจอนี้ไว้ครับพี่ๆเพื่อ add ไลน์กับทางร้านได้ง่ายๆแบบนี้ได้เลยนะครับพี่ๆครับและพี่ๆลูกค้าใหม่ไม่ต้องกังวลใจนะครับพี่ๆทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทางให้พี่ๆสบายใจกันได้เลยว่าพระที่สั่งกับทางร้านไปจะถึงมือพี่ๆอย่างแน่นอนนะครับพี่ๆครับลองดูนะพี่เนาะชอบรายการไหนทักทายน้องได้อยากดูรูปเพิ่มเติมพี่ๆบอกน้องแจ้งน้องชายคนนี้ได้เลยครับพี่ๆครับยินดีที่จะให้บริการครับพี่ๆแล้วก็กติกาเดิมกติกาเดียวของเราก็คือขอแค่พี่ดูให้ชอบกันก่อนดูให้ใช่กันก่อนดูให้ถูกอกถูกใจแล้วค่อยปิดพระกันไปครับพี่ๆครับพี่ๆท่านใดปิดก่อนได้ก่อนเนาะพี่ๆเนาะเพราะว่าพระมีเท่านี้เลยครับพี่ๆหมดแล้วหมดเลยครับพี่ๆครับไม่ทันยังไงรบกวนขอประทานอภัยพี่ๆมาณที่นี้ด้วยครับพี่ๆครับก็ต้องให้สิทธิ์พี่ๆที่ปิดก่อนได้ก่อนนะพี่เนาะประมาณนี้ครับพี่ๆครับ แล้วก็ก่อนวันวันนี้ครับพี่ๆก่อนจะเริ่มต้นรับชมครับพี่ๆครับรบกวนจริงๆพี่ๆรบกวนจากใจน้องชายคนนี้เลยครับพี่ๆครับกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องชายคนนี้ด้วยนะครับพี่ๆครับแล้วก็อย่าลืมพี่ๆครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนพี่ๆครับไม่ใช่กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องเฮงดีพระบ้านให้ด้วยครับพี่ๆครับจะขอบพระคุณพี่ๆอย่างสูงเลยครับพี่ๆน้องลงคลิปทุกๆวันนะพี่นะตีห้าและสี่โมงเย็นของทุกๆวันเรามีนัดกันที่นี่เรามาเจอเจอกันที่นี่ที่ช่องเฮงดีพระบ้านพระบ้านราคาถูกๆรอพี่ๆอยู่อย่างเช่นวันนี้ครับพี่ๆครับเย็นๆแบบนี้ครับพี่ๆราคาเบาๆพี่ครับหลักร้อยล้วนๆเลยครับพี่ๆครับสามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อยพี่ๆวันนี้มีสี่ช่วงราคาประมาณนี้ลองดูแล้วกันนะครับพี่ๆครับไม่เป็นการเสียเวลาเริ่มต้นรายการแรกกันเลยดีกว่านะพี่เนาะเริ่มต้นกันเลยดีกว่าพี่ๆเดี๋ยวน้องขออนุญาตขยับกล้องและซูมเข้าไปแบบนี้ครับพี่ๆครับอุ๊ยเลย <laughs> ประมาณนี้ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆแบบนี้นะครับพี่ๆครับเริ่มต้นรายการที่หนึ่งครับพี่ๆครับพระกำแพงซุ้มกอองค์นี้สวยไหมครับพี่ๆครับโดนใจไหมครับพี่ๆราคาเบาๆเนื้อหาเก่าๆแบบนี้ราคาเบาๆเป็นกันเองครับพี่ๆครับแบบนี้ดูพี่ๆมีคราบกรุนะพี่น้องมีคราบกรุเกาะติดแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับเก่าๆมันๆแบบนี้แหละครับพี่ๆเก่าๆมันๆแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับเอาสามร้อยบาท รายการต่อมารายการที่สองครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆพระผงสุพรรณพี่ๆเก่าดีสวยงามดีครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีพระผงสุพรรณแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับได้ความเก่าได้ความสวยงามมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับพระผงสุพรรณพิมพ์หน้าแก่แบบนี้องค์นี้สวยเลยครับพี่ๆครับมีตลับให้หนึ่งใบพี่ๆครับตลับปุ๊กหนึ่งใบแบบนี้งดงามดีครับพี่ๆครับงดงามดีแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะอย่างนี้ครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีเอาไปสี่ร้อยบาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่สามพี่ๆลองดูนี่เลยพี่ๆนี่นะพี่นะอุ๊ยพระขุนแผนครับพี่ครับพระขุนแผนแบบนี้ครับพี่ๆนี่เลยพี่ๆครับพายคู่ตัดเดี่ยวแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าดีสวยงามดีครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีมีความน่าใช้ดีแบบนี้ครับพี่ๆครับพระเนื้อดินเก่าๆครับพี่ครับแบบนี้นี่เลยน่าใช้ดีนะพี่เนาะทรงคุณค่าครับพี่ครับทรงคุณค่าแบบนี้พระเนื้อดินเก่าๆทรงคุณค่าสวยงามดีมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับได้ความเก่าสวยงามแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับเก่าจริงๆสวยจริงๆแบบนี้ลองดูครับพี่ๆเอาไปสามร้อยบาท ดูราคาสิครับพี่ๆครับแบบนี้ราคาไม่ได้แพงบอกแล้วนะพี่น้องวันนี้เอามาแบ่งปันไม่แพงครับพี่ๆครับเอาสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆรายการต่อมาครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆมาทั้งกล่องแบบนี้เลยพี่ๆมาทั้งกล่องแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูครับพี่ๆครับวัดบางขุนพรหม ปีสองพันห้าร้อยแบบนี้ครับพี่ครับปีสองพันห้าร้อยแบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆเก่าๆและสวยงามดีครับพี่ๆครับเก่าๆและสวยงามดีดูนะพี่นะเดี๋ยวนะพี่นะเปิดไม่ออกอ้าวได้แล้วครับพี่ๆครับเปิดไม่ออกเลยพี่ๆลองดูแบบนี้เก่าเข้มขลังถึงใจไหมครับพี่ๆครับเก่าเข้มขลังถึงใจไหมครับพี่ๆครับแบบนี้เหมือนจะมีอ่ารอยปั๊มเนาะพี่เนาะเหมือนจะมีหมึกน้ำเงินน้ำเงินติดอยู่ครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆนี่ดูอ๋อนี่ครับพี่ครับตาวัดพี่ๆครับรอยตาวัดแบบนี้ครับพี่ๆแต่ว่าเนื่องด้วยที่ว่าผิวเขาขรุขระเนาะพี่น้องอาจจะแบบติดแล้วไม่แบบกดลงไปแล้วไม่ติดนะครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับเพราะว่าเขาจะเหมือนจะมีคราบกรุคราบอะไรเกาะติดแบบนี้ครับพี่ๆครับทำให้กดตาปั๊มปั๊มตาวัดลงไปไม่ติดคมครับพี่ครับแบบนี้ลองดูแล้วกันนะพี่ๆครับพระสมเด็จบางขุนพรหมแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีมาพร้อมกล่องเดิมๆเลยครับพี่ๆครับมาพร้อมกล่องเดิมๆเลยพี่ๆลองดูแบบนี้เก่าดีและสวยงามดีมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับเอาสาม เอาบอกไปแล้วพี่ๆไม่เป็นไรเอาสามร้อยบาทโอ้โหดูราคาครับพี่ๆครับบอกราคาไปแล้วพี่ๆครับแหมเมื่อกี้เนาะน่าจะเปลี่ยนทันนะพี่ๆนะที่จริงต้องสี่ร้อยแล้วครับพี่ๆครับแต่ว่าเมื่อกี้พูดว่าสามไปแล้วพี่ๆครับเดี๋ยวพี่ๆจะงงกันนะพี่เนาะเอาสามร้อยก็ได้พี่ๆไม่เป็นไรครับพี่ๆครับพี่ๆท่านใดได้ไปดียินดีด้วยครับพี่ๆครับแบบนี้ราคาเบาจริงๆพี่ๆราคาแบบนี้น่าจะชนทุนน้องเลยนะครับพี่ๆครับลองดูแล้วกันนะพี่เนาะเอาสามร้อยบาทแล้วกันแล้วกันพี่แหมราคานะพี่ๆนะบอกแล้วพี่ๆครับปากไวไปนิดนึงครับพี่ๆรายการต่อมารายการที่ห้าครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับสมเด็จคาโต๊ะพี่ๆครับสมเด็จคาโต๊ะแบบนี้เก่ากึกเลยพี่ๆลองดูนะดูแบบนี้พี่ๆครับเก่าไม่ว่าทั้งไม่ว่าแต่พระละครับพี่ๆครับกรอบก็เก่าพี่ๆลองดูแบบนี้เก่าทั้งพระทั้งกรอบแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะพระสมเด็จขาโต๊ะครับพี่ๆครับพระสมเด็จขาโต๊ะแบบนี้เก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับได้ความเก่าได้ความสวยงามมีความน่าใช้ดีพี่ๆเลี่ยมเก่าๆแบบนี้เอาสามร้อยบาท ดูราคาสิครับพี่ๆครับแบบนี้ไม่แพงเลยพี่ๆราคาแค่สามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาพี่ๆครับรายการที่หกพี่ๆลองดูนี่เลยพี่ๆหลวงปู่ทวดนะครับพี่ครับหลวงปู่ทวดเนื้อว่านครับพี่ๆครับหลวงปู่ทวดเนื้อว่านสวยนะพี่ๆนะองค์เนี้ยสวยงามดีครับพี่ๆครับนี่เนื้อออกเข้มขลังดีครับพี่ๆครับดูว่าแก่ว่านนะพี่น้องดูว่าแก่ว่านครับพี่ครับแบบนี้ออกเข้มๆแก่เนื้อว่านแบบนี้พี่ๆแต่หน้าตาเนี่ยดูดีๆนั่นเหมือนหน้าตาติดนะพี่นะแบบนี้นะพี่เนาะเห็นตาเห็นปากเห็นจมูกแบบนี้ครับพี่ครับนี่เห็นหูเลยครับพี่ๆครับแบบนี้นี่เลยพี่ๆเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับออกแก่ว่านเนื้อออกเข้มๆนิดนึงพี่ๆครับแบบนี้ลองดูพี่ๆเก่าๆสวยงามดีครับพี่ครับเก่าเก่าทั้งพระเก่าทั้งกรอบนะครับพี่ๆครับแบบนี้เอาไปสี่ร้อยบาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่เจ็ดพี่ๆลองดูแบบนี้ครับพี่ๆนี่เลยพี่ๆครับหลวงพ่อโตพี่ครับหลวงพ่อโตวัดบางกระทิงแบบนี้ครับพี่กรุวัดบางกระทิงเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับแบบนี้ชอบมากๆเลยพี่ๆพระเนื้อดินแบบนี้มีความสวยงามมีความเข้มขลังครับพี่ๆครับอยู่ในตัวนะพี่เนาะมีความสวยงามมีความเข้มขลังในตัวเองครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูเลยครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีมีเม็ดแร่ลอยๆให้เราได้เห็นครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูได้เลยพี่ๆนี่ดูเนาะพี่เนาะนี่เม็ดกรวดเม็ดแร่ลอยๆแบบนี้ครับพี่ๆครับคลาสสิกดีเอาสามร้อยบาท หลวงพ่อโตเอาสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาพี่ๆยี่สิบห้าศตวรรษแบบนี้ครับพี่ๆครับยี่สิบห้าศตวรรษแบบนี้เก่าๆและสวยงามดีครับพี่ๆครับเก่าๆและสวยงามดีแบบนี้ลองดูได้เลยครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีมีความน่าใช้ดีแบบนี้ยี่สิบห้าพุทธศตวรรษแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆลองดูเนาะพี่เนาะเก่าดีและสวยงามดีครับพี่ๆครับเก่าๆและสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆครับยี่สิบห้าศตวรรษอย่างนี้ครับพี่ครับเนื้อตะกั่วพี่ๆบล็อกมีเข็มนะครับครับพี่ๆครับบล็อกมีเข็มแบบนี้สวยดีครับพี่ครับบล็อกมีเข็มแบบนี้สวยงามดีเอาสามร้อยบาท รายการต่อมารายการที่เก้าครับพี่ๆครับแบบนี้พี่ๆลองดูได้เลยพี่ๆนี่พระอุปชากรักครับพี่ครับแบบนี้พี่เนาะพี่เนาะพระอุปชากรักแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่สองสี่หกเก้าเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีเนื้อทองแดงรมดำครับพี่ๆครับทองแดงรมดำเก่าดีสวยงามดีครับพี่ๆครับแบบนี้ดูครับพี่ครับนี่หลังยันแบบนี้เนาะพี่เนาะหลังยันแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆสวยงามดีครับพี่ครับสวยงามดีแบบนี้เก่าๆสวยๆแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับแบบนี้เอาสามร้อยบาท พระอุปชากรักแบบนี้ครับพี่ๆครับเอาสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆรายการต่อมารายการที่สิบครับพี่ๆครับแบบนี้พี่ๆลองดูในหลวงพ่อเดิมนะครับพี่ๆครับเหรียญหลวงพ่อเดิมพี่ๆครับเหรียญนี้พี่ๆสองสี่แปดสองเนื้อหาเก่าๆเดิมๆบ้านๆน้องได้มาแบบนี้เลยครับพี่ๆครับต้องบอกว่าได้มาแบบนี้ครับพี่ๆครับผิวพรรณยิ่งๆบ้านๆเดิมๆครับพี่ๆครับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพครับพี่ๆครับแบบนี้พี่ๆเหรียญยอดนิยมสองสี่แปดสองแบบนี้ครับพี่ๆครับอายุแปดสิบสองปีพระครูนิวาสธรรมขันธ์หรือว่าหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพครับพี่ๆครับแบบนี้สวยงามดีด้านหลังอย่างนี้ครับพี่ๆครับระบุไว้อย่างชัดเจนว่าวัดหนองโพสองสี่แปดสองแบบนี้ดอกจันโค้งครับพี่ๆครับดอกจันโค้งแบบนี้เก่าๆสวยงามดีห่วงเชื่อมนะครับพี่ครับห่วงเชื่อมเก่าๆแบบนี้ครับพี่ๆเก่าดีสวยงามดีแบบนี้เอาไปสี่ร้อยบาท ราคาแบบนี้เบาๆพี่ๆครับราคาหลวงพ่อเดิมแบบนี้เบาๆจริงๆครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่สิบเอ็ดครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆพระพรหมพรหมสี่หน้าแบบนี้ครับพี่ๆครับเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆเนื้อทองแดงแบบนี้ครับพี่ครับทองแดงรมดำหลวงปู่ หลวงปู่ดูวัดสแกครับพี่ๆครับหลวงปู่ดูวัดสแกแบบนี้เก่าๆและสวยงามดีครับพี่ๆครับเก่าๆและสวยงามดีพระพรหมพรหมสี่หน้าสวยงามดีแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับได้ความเก่าได้ความสวยงามมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับได้ความเก่ามีความสวยงามและน่าใช้ดีแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับเอาสี่ร้อยบาท รายการต่อมารายการที่สิบสองครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆนี่นะพี่นะเหรียญพระประธานพี่ๆเหรียญพระประธานหลวงปู่สิงห์ครับพี่ครับหลวงหลวงปู่สิงห์วัดป่าวัด วัดป่าสารวันนะไม่ต้องแบบนี้ครับพี่ๆครับเนื้อทองแดงเก่าๆครับพี่ๆครับพระประธานระบุไว้อย่างชัดเจนแบบนี้เหรียญพระประธานครับพี่ครับแบบนี้พี่ๆหลังยันครับพี่ครับหลังยันแบบนี้ครับพี่ๆครับหลวงปู่สิงห์วัดป่าสารวันแบบนี้พี่ๆลองดูเนี่ยโอ้โหดูตัวอักขระตัวยันเขาแบบสวยงามดีนะพี่น้องดูครับพี่ครับออกแบบมาอย่างสวยเลยครับพี่ๆครับมีมีตัวเลขมีตัวอักขระตัวยันแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่ออกแบบยันมาได้อย่างสวยเลยครับพี่ครับแบบนี้หลวงปู่สิงห์วัดป่าสารวันแบบนี้เผื่อท่านพี่ๆท่านใดชอบนะพี่นะเหรียญพระประธานแบบนี้เอาสามร้อยบาท รายการต่อมารายการที่สิบสามครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆลองดูนี่เหรียญหลวงเอ่อเหรียญเดิมบางนะครับพี่ครับเหรียญเดิมบางพี่ครับแบบนี้พี่ๆลองดูหลวงพ่อกวยชุตินทโรวัดโคสิตารามแบบนี้ครับพี่ๆครับหลวงพ่อกวยชุตินทโรวัดโคสิตารามแบบนี้ครับพี่ๆวัดบ้านแคเนอะพี่เนาะวัดบ้านแคครับพี่ๆครับตรงนี้พี่ๆต้องบอกก่อนว่า ตรงนี้เหมือนจะเป็นการเป็นจะเป็นรอยรีดโลหะที่ไม่เรียบนะครับพี่ครับออกเป็นแบบว่าเป็นอะไรนะพี่นะเป็นกราบเหรียญนะครับเป็นกราบเหรียญแบบนี้ครับพี่ๆแต่โดยรวมเนี่ยพี่ๆยังดูน่ารักน่ารักและน่าใช้ดีอยู่พี่ๆลองดูแบบนี้ครับพี่ๆครับเหรียญเก่าๆสวยงามดีแบบนี้ไม่แพงพี่ๆครับเอาสามร้อยบาท ลองดูแล้วกันนะครับพี่ๆครับแบบนี้ไม่แพงเอาสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาพี่ๆเหรียญตรัสรู้หลวงพ่อเดิมครับพี่ๆครับแบบนี้นี่เนื้ออัปปาก้านะครับพี่ๆครับเหรียญตรัสรู้หลวงพ่อเดิมพี่ๆครับเนื้ออัปปาก้าสวยงามดีครับพี่ๆครับนี่เลยนะพี่นะเขาจะระบุตรงนี้ครับพี่ครับเนี่ยตัดตัดตรัสรู้พี่ๆครับแบบนี้น้องพี่น้องสวยงามดีครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆดวงชะตา เอ่ออะไรพี่เนี่ย พ้นกิเลสน้องพี่น้องแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ครับเหรียญตรัสรู้หลวงพ่อเดิมพี่ๆครับเป็นเนื้ออัปปาก้าน่ารักดีครับพี่ครับน่ารักดีผ่านการใช้งานมาน่ารักน่าใช้ดีแบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆครับได้ความเก่าได้ความสวยงามดีเป็นเนื้ออัปปาก้าแบบนี้เอาไปสี่ร้อยบาท รายการต่อมารายการที่สิบห้าครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆเดี๋ยวหลวงปู่โต๊ะนะครับพี่ๆครับเหรียญหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่น่าจะเป็นเหรียญใหม่นะครับพี่ๆครับเนาะพี่เนาะเขาลงยาแบบนี้ครับพี่ครับแล้วเขาลงยาแบบนี้ผมไม่มั่นใจว่าเป็นปีไหนนะครับพี่ๆแบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆวัดประดู่ฉิมพลีหลังจะเป็นหลังอ่าพัดยศครับพี่ครับหลังพัดยศแบบนี้นะครับพี่ๆแบบนี้น่าจะทำน่าจะทำย้อนยุคหรือเปล่าพี่ๆครับน่าจะทำย้อนยุคปีหนึ่งแปดหรือเปล่าเนาะพี่น้องเนาะพี่ๆเนาะแบบนี้สวยงามดีครับพี่ครับชอบมากๆเลยพี่ๆเหรียญนี้สวยงามดีลงยาสีสันสวยงามดีครับพี่ๆครับลงยาสีสันสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีพระสังวรพิมล แบบนี้นะพี่น้องหลวงปู่หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนั่นเองครับพี่ๆครับแบบนี้สวยงามดีเอาไปสามร้อยบาท ลงยาสีน้ำเงินสดใสเชียวครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะพี่ๆนะไม่แพงครับพี่ๆครับไม่แพงเลยเอาสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาพี่ๆรายการที่สิบหกครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆครับพระพุทธชินราชใบเสมาฐานสูงองค์นี้สวยเลยครับพี่ๆครับชินตะกั่วสนิมแดงแบบนี้ครับพี่ครับชินตะกั่วสนิมแดงองค์นี้สวยเข้มขลังน่าใช้มากๆครับพี่ๆครับองค์นี้สวยเลยพี่ๆลองดูแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีมีความเข้มขลังดีแบบนี้ครับพี่ๆครับพระพุทธชินราชใบเสมาฐานสูงองค์นี้สวยงามน่ารักน่าใช้ดีครับพี่ๆครับพระกรุเก่าๆของเมืองพิษณุโลกแบบนี้เก่าดีและสวยงามดีพี่ๆลองดูได้เลยชินตะกั่วสนิมแดงครับพี่ครับชินตะกั่วสนิมแดงแบบนี้เอาไปสามร้อยบาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆนารายณ์ทรงครุฑครับพี่ๆครับเหรียญหล่อนารายณ์ทรงครุฑแบบนี้เหรียญหล่อใหญ่ๆแบบนี้ครับพี่ครับใหญ่นะพี่นะถือว่าใหญ่อยู่ครับพี่ครับแบบนี้พี่ๆนารายณ์ทรงครุฑแบบนี้ครับพี่ๆครับหลวงปู่เพิ่มวัดแคอยุธยาครับพี่ๆครับแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆเมืองกรุงเก่าครับพี่ครับสายเมืองกรุงเก่าไม่ควรพลาดครับพี่ๆครับแบบนี้ดูกระแสโลหะเขาสิครับพี่ๆเก่าๆและสวยงามดีครับพี่ๆครับเก่าๆและสวยงามดีมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับ โลหะเนี่ยพี่ๆครับออกเป็นเกล็ดกระดี่เลยนะพี่น้องออกเป็นเกล็ดกระดี่แบบนี้เลยครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีหลังน่าจะเป็นยันตรีนะครับพี่ๆครับแบบนี้สวยงามคลาสสิกดีเลี่ยมเปิดหน้าปิดหลังครับพี่ครับแบบนี้เก่าๆสวยดีแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่นารายณ์ทรงครุฑหลวงปู่เพิ่มวัดวัดแคอยุธยาครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆครับเอาไปสามร้อยบาทหือดูราคาเบาๆครับพี่ๆครับแบบนี้นะพี่เนาะรายการต่อมารายการที่สิบแปดครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆจอบใหญ่ครับพี่ครับจอบใหญ่แบบนี้หลวงพ่อไปวัดกำแพงครับพี่ๆครับหลวงพ่อไปวัดกำแพงเก่าๆและสวยงามดีครับพี่ๆครับเก่าๆและสวยงามดีมีความน่าใช้ดีนะครับพี่ๆครับแบบเนี้ยเก่าๆเดิมๆบ้านๆคลาสสิกดีครับพี่ๆครับที่ระลึกปีสองสี่เจ็ดแปดแบบนี้เก่าดีสวยงามดีครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีนี่หล่อโบราณนะครับพี่ๆครับหล่อโบราณมีความคลาสสิกดีครับพี่ๆครับหล่อโบราณมีความคลาสสิกดีแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับเอาไปสี่ร้อยบาทนี่อย่างนี้เอาสี่ร้อยครับพี่ๆครับลองดูนะพี่นะรายการต่อมาครับพี่ๆรายการที่สิบเก้าครับพี่ๆครับนี่เลยนะครับพี่ๆหลวงปู่ดูอีกหนึ่งรายการครับพี่ครับพระเหนือพรมแบบนี้ครับพี่ๆพระเหนือพรมแบบนี้เหรียญหล่อนะพี่น้องพี่ๆเนาะเหรียญหล่อแบบนี้ครับพี่ๆครับพระเหนือพรมหลวงปู่ดูวัดสแกครับพี่ๆครับแบบนี้นี่ณซ่อนหางนะครับพี่ๆครับณซ่อนหางแบบนี้ลองดูได้เลยครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดียันเถาะแล้วก็ยันณซ่อนหางแบบนี้ครับพี่ๆนี่คือยันครูของหลวงปู่หลวงปู่ดูวัดสแกเลยครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆถ้าพี่ๆท่านใดชอบแบบนี้ครับพี่ๆครับมีตลับให้หนึ่งใบครับพี่ๆครับตลับเก่าๆหนึ่งใบสวยงามดีพี่ๆเอาไปใช้ขึ้นคอได้เลยแบบนี้เอาไปสี่ร้อยบาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรูปหล่อร้อยองค์พี่ๆรูปหล่อร้อยองค์หลวงปู่ทิมครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะพี่นะน่าใช้ดีเหมือนกันนะพี่ๆนะหลวงปู่ทิมอิสริโกครับพี่ครับแบบนี้นี่เลยพี่ๆวัดละหารไร่จังหวัดระยองเก่าๆสวยงามดีเป็นหล่อโบราณครับพี่ๆครับหล่อโบราณแบบนี้ครับพี่ๆครับหลวงปู่ทิมพี่ๆหล่อโบราณหลวงปู่ทิมแบบนี้ได้ความเก่าได้ความสวยงามดีและมีการต่อโค้ดหมายเลขสามอยู่ด้านหลังแบบนี้ครับพี่ๆครับต่อโค้ดเลขสามอยู่ด้านหลังแบบนี้ครับพี่ๆได้ความเก่าและสวยงามดีแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับเนี่ยหล่อลอยองค์แบบนี้หลวงปู่ทิมอิสริโกน่าใช้ดีแบบนี้เอาสามร้อยบาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆโอ้โหผมชอบมากๆเลยครับพี่ๆครับเหรียญนี้นะพี่เนาะลองดูครับพี่ๆครับแบบนี้ครับพี่ๆนี่เลยพี่ๆแบบนี้ครับพี่ๆครับ อ่าจะเป็นเขาเรียกอะไรพี่นะเท้าฮิรันพญาศูนย์ครับพี่แบบนี้พี่ๆเท้าฮิรันพญาศูนย์แบบนี้เจ้าคุณนอนะครับพี่ครับเจ้าคุณนอปีหนึ่งห้าครับพี่ๆครับแบบนี้นวมพี่ครับนวมแบบนี้นะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ครับนี่ด้านหลังนวมพี่ครับแบบนี้สวยดีครับพี่ครับนี่หลวงเจ้าคุณนอนนะครับครับพี่ๆครับแบบนี้เขาว่ากันว่าหลวงปู่โต๊ะเนาะพี่น้องหลวงปู่ทิมพี่ๆครับหลวงพ่อหอมพี่ครับนี่และอีกหลายคณาจารย์ครับพี่ครับร่วมปลุกเสกครับพี่ๆครับแบบนี้พี่ๆลองดูได้เลยนี่เจ้าคุณนอแบบนี้ครับพี่ครับเจ้าคุณนอแบบนี้เหรียญเท้าฮิรันพญาละเหรียญเท้าฮิรันพนาศูนย์ครับพี่ครับแบบนี้เก่าๆสวยงามดีเอาไปสามร้อยบาท รายการต่อมารายการที่ยี่สิบสองครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆลองดูนี่นะพี่นะเก่ากึกเลยครับพี่ๆครับแบบนี้เก่ากึกเลยน่าใช้มากๆพี่ๆครับแบบนี้เนื้อตะกั่วครับพี่ๆอันนี้เป็นเนื้อตะกั่วนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ๆครับยักษ์วรมุตเนื้อตะกั่วครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีมีรอยจานด้านหลังนะครับพี่ๆครับมีรอยจานด้านหลังแบบนี้ ลองดูสิครับพี่ๆเก่าๆและสวยงามดีเป็นเนื้อตะกั่วนะครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆสายเหนียวแห่งเมืองกรุงเก่าพระนครศรีอยุธยาแบบนี้น่าใช้มากๆราคาเบาๆแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆเดี๋ยวน้องลงกล้องให้ดูครับพี่ๆครับเนี่ยเนื้อตะกั่วนะพี่นะเนื้อตะกั่วก็หายากแล้วครับพี่ๆครับอย่าว่าถึงเนื้อทองเหลืองเลยครับพี่ๆทองเหลืองนี่หายากกว่าเยอะครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะเก่าๆและสวยงามดีครับพี่ๆครับเก่าๆและสวยงามดีครับพี่ๆครับแบบนี้เนื้อตะกั่วเก่าๆมีรอยจานครับพี่ครับเนี่ยเนื้อตะกั่วเก่าๆมีรอยจานแบบนี้เลยพี่ๆเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับแบบนี้เอาไปสามร้อยบาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่ยี่สิบสามพี่ๆลองดูนี่เลยครับพี่ๆผมดูว่าน่าจะเป็นอ่าอะไรนะพี่นะ จะเป็นทางท่ากระดานหรือเปล่าพี่ครับแบบนี้คล้ายๆทรงท่ากระดานเนาะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ๆครับเล็กๆน่ารักน่าใช้ดีน่าจะเป็นเนื้อตะกั่วแล้วก็ชุบทองครับพี่ครับนี่น่าจะเป็นเนื้อตะกั่วแล้วก็ชุบทองครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูพี่ๆผมดูว่าน่าจะเป็นพิมพ์ทรงท่ากระดานหรือเปล่าพี่ๆแบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับเก่าดีสวยงามดีแบบนี้เอาไปสามร้อยบาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆชินราชครับพี่ครับหล่อชินราชแบบนี้เก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับแบบนี้นะพี่เนาะอ่าพระอุปชาตันพี่ครับพระอุปชาตันวัดอู่ตะเภาครับพี่ครับวัดอู่ตะเภาสระบุรีแบบนี้ครับพี่ๆคล้ายๆชินราชหลวงพ่อโมนะครับพี่ๆครับคล้ายๆชินราชพ่อโมพี่ๆลักษณะนะครับพี่ๆคล้ายกันมากๆครับพี่ๆครับแบบนี้แต่ดูผมดูส่วนตัวผมดูว่าหลวงพ่อโมเขาจะดูแบบเล็กกว่านี้นะครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะเก่าๆสวยงามดีครับพี่ครับเก่าๆสวยงามดีพระอุปชาตันครับพี่ครับแบบนี้พี่ๆพระอุปชาตันครับพี่ครับแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะวัดอู่ตะเภาสระบุรีแบบนี้พระพุทธชินราชครับพี่ครับนี่หล่อชินราชแบบนี้เก่าๆสวยงามดีเลี่ยมเลนครับพี่ครับเลี่ยมเลนมาแบบนี้ทำให้เราดูยากนิดนึงครับพี่ครับเลี่ยมเลนแบบนี้เอาสามร้อยบาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่ยี่สิบห้าพี่ๆนี่เต่าหลวงพ่อเงินพี่ๆเต่าหลวงพ่อเงินแบบนี้ครับพี่ครับนี่วัดบางคลานนะพี่นะลองดูได้เลยพี่ๆเก่าดีสวยงามดีครับพี่ๆครับได้ความเก่าได้ความสวยงามมีความน่าใช้ดีแบบนี้ครับพี่ๆครับเต่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานพี่ๆลองดูเนี่ยแหมน่าใช้จริงๆพี่ๆครับเก่าดีและสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆลองดูนะพี่น้องแบบนี้เอาสามร้อยบาท รายการต่อมารายการที่ยี่สิบหกครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆเข่าอ่าเข่าจมนะพี่เนาะเหรียญหล่อพระพุทธชินพระพุทธชินราชเข่าจมครับพี่ๆครับแบบนี้นี่เลยพี่ๆหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมครับพี่ๆครับ หลังยันแบบนี้นะครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับเหรียญเข่าจมพระพุทธชินราชเข่าจม หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมครับพี่ๆครับแบบนี้น่าใช้มากๆพี่ๆเก่าๆเดิมๆบ้านๆพี่ๆลองดูได้เลยแบบนี้ครับพี่ๆครับคลาสสิกดีพี่ๆเก่ากึกเลยแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะเอาสามร้อยบาท รายการต่อมารายการที่ยี่สิบเจ็ดครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆจอบเล็กครับพี่ครับจอบเล็กหลวงพ่อเงินแบบนี้พี่ๆผ่านการใช้งานมาแต่ผมบอกได้เลยว่าเข้มขลังและสวยงามมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับเก่ากึกเลยพี่ๆลองดูแบบนี้มันๆเลยนะครับพี่ครับเนื้อหามันๆแบบนี้เลยพี่ๆผ่านการใช้งานมานะครับพี่ๆครับแต่พิมพ์ทรงสวยลึกดีครับพี่ครับดูพี่ๆแข้งตรงนะพี่น้องพี่แข้งตรงครับพี่ครับแบบนี้ แข้งตรงปลายเท้ากระดกครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าๆและสวยงามดีครับพี่ๆครับเก่าๆและสวยงามดีแบบนี้เลยครับพี่ครับจอบเล็กครับพี่ครับจอบเล็กแบบนี้หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับพี่ๆแบบนี้สวยงามดีถึงแม้จะผ่านการใช้งานมาบ้างแต่ผมบอกได้เลยว่าความเข้มขลังนี่อยู่เต็มๆพี่ๆครับแบบนี้เอาสี่ร้อยบาท รายการต่อมารายการที่ ยี่สิบแปด ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆองค์นี้น่าจะเป็นถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นสงครามเกาหลีเนาะพี่เนาะพระพุทธชินราชแจกทหารสงครามเกาหลีแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีชอบโลหะแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เก่าๆเดิมๆบ้านๆชอบมากๆเลยครับพี่ๆองค์นี้เนื้อหาเข้มขังจัดจ้านดีครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูได้เลยพี่ๆนี่เก่ากึกเลยพี่ๆครับแบบเนี้ยโลหะเก่าๆสวยงามดีมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับพระพุทธชินราชแบบนี้เลยพี่ๆเก่าๆและสวยงามดีเอาสามร้อยบาท รายการต่อมารายการที่ยี่สิบเก้าครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆพระไพลีพินาศครับพี่ครับแบบนี้ลงยาสีแดง สวยสดงดงามดีครับพี่ๆครับนี่เล็กๆน่ารักน่าใช้ดีนะครับพี่ๆครับเล็กๆน่ารักน่าใช้ดีเป็นเนื้ออัปปาก้าลงยาสีแดงครับพี่ๆครับสองสี่เก้าห้าแบบนี้ได้ความเก่าได้ความสวยงามมีความคลาสสิกดีครับพี่ๆครับได้ความเก่าได้ความสวยงามมีความน่าใช้ดีแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีครับพี่ครับสีแดงสดใสดีครับพี่ๆครับแบบนี้เอาไปสี่ร้อยบาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่สามสิบครับพี่ๆครับรายการที่สามสิบพี่ๆลองดูแบบนี้เลยพี่ๆนี่ครับพี่ครับพระครูนิสัยจริยคุณแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่น้องพี่น้องหลวงพ่อโอดวัดจันเสนครับพี่ครับหลวงพ่อโอดวัดจันเสนแบบนี้รูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อโอดพี่ครับน่าใช้ดีครับพี่ครับแบบนี้เนื้อทองแดงครับพี่ครับเนื้อทองแดงเก่าๆสวยงามดีครับพี่ครับหน้าตายังติดคมชัดดีอยู่เลยครับพี่ๆโดยรวมยังดูคมชัดดีอยู่เลยครับพี่ๆครับแบบนี้น้องพี่เนาะผ่านการใช้งานมาบ้างพี่ๆแต่ยังดูน่ารักและน่าใช้ดีแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าๆและสวยงามดีลองดูครับพี่ๆครับแบบนี้หลวงพ่อโอดวัดจันเสนแบบนี้ครับพี่ๆลองดูนะพี่น้องแบบนี้เอาไปสามร้อยบาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่สามสิบเอ็ดพี่ๆลองดูนี่เลยครับพี่ๆครับนี่นะพี่นะปางซ่อนหาเป็นเนื้อเมกะพัดครับพี่ครับปางซ่อนหาเป็นเนื้อเมกะพัดแบบนี้มีรอยจานนะครับพี่ครับมีรอยจานแบบนี้เลยพี่ๆเก่าๆและสวยงามดีครับพี่ๆครับเก่าๆและสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆได้ความเก่าได้ความสวยงามมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับได้ความเก่าได้ความสวยงามมีความน่าใช้ดีแบบนี้ลองดูครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีเนื้อเมกะพัดแบบนี้ปางซ่อนหาครับพี่ๆครับหลวงพ่อทับวัดอนงพี่ๆแบบนี้เอาสามร้อยบาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆถึงสายเครื่องรางกันแล้วนะพี่ๆนะรูปถ่ายครับพี่ครับรูปถ่ายหลวงปู่ศุขแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าๆเดิมๆน้องได้มาบ้านๆแบบนี้เลยครับพี่ๆได้มาบ้านๆแบบนี้ลองดูนะพี่น้องมีรอยจานนะครับพี่ครับนี่มีรอยจานแบบนี้เลยพี่ๆเก่าดีสวยงามดีครับพี่ครับถึงอ่าเป็นรูปสีนะครับพี่ๆครับเป็นรูปสีแบบนี้นะพี่น้องเก่าดีสวยดีครับพี่ครับแบบนี้เลี่ยมเก่าๆคลาสสิกดีเอาสามร้อยบาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆพระปิดตาหลวงปู่ดีพี่ๆครับพระพระปิดเอ้ยพี่ขออภัยพี่ๆพระปิดตาหลวงปู่จีนวัดท่าราชแบบนี้ครับพี่ครับวัดท่าราชแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆเก่ากึกแบบนี้เลยครับพี่ครับนี่ลงรักเก่าๆปิดทองด้วยครับพี่ๆครับแบบนี้พระเนื้อผงครับพี่ครับแบบนี้พระปิดตาเนื้อผงอ่าลงรักปิดทองครับพี่ครับลงรักปิดทองแบบนี้เก่าๆและสวยงามดีครับพี่ๆครับเก่าๆและสวยงามดีแบบนี้เลยครับพี่ๆได้ความเก่าได้ความสวยงามมีความคลาสสิกดีครับพี่ๆครับได้ความเก่าได้ความสวยงามมีความคลาสสิกดีแบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆครับนี่เก่าๆคลาสสิกดีเอาไปห้าร้อยบาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่สามสิบสี่ครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับนี่กรุอ่าโคกเสือนะน้องพี่น้องออกวัดโคกเสือแบบนี้ครับพี่ๆครับเล็กๆน่ารักดีครับพี่ๆแบบนี้เลยพิมพ์ขี่ไก่วัดโคกเสือครับพี่ครับพิมพ์ขี่ไก่วัดโคกเสือแบบนี้เก่าๆและสวยงามดีเล็กนิดเดียวนะครับพี่ครับเล็กนิดเดียวแบบนี้แต่มีความน่าใช้ดีนะครับพี่ๆเล็กๆแต่น่าใช้ดีแบบนี้เอาสามร้อยบาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรูปถ่ายหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วครับพี่ๆครับรูปถ่ายหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วแบบนี้ครับพี่ๆนี่เสาห้าปีพศสองห้าหนึ่งสองแบบนี้ครับพี่ๆครับรูปถ่ายอัดกรอบกระจกครับพี่ๆครับรูปถ่ายอัดกรอบกระจกแบบนี้หลังยันครับพี่ครับหลังยันแบบนี้เลยพี่ๆสวยดีครับพี่ครับสวยงามดีแบบนี้เก่าๆเข้มขลังดีเอาไปเลี่ยมนะพี่เนาะเอาไปเลี่ยมใส่พลาสติกกันน้ำครับพี่ๆครับแบบนี้กำลังน่าใช้เลยครับพี่ๆนี่ดูเก่ากึกเลยครับพี่ครับนี่โหดูพี่ๆประหลอดเต็มๆครับพี่ครับต้องบอกว่าประหลอดเต็มๆเลยครับพี่ๆครับแบบนี้หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วปีหนึ่งสองแบบนี้เอาไปสี่ร้อยบาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่สามสิบหกพี่ๆลองดูแบบนี้ครับพี่นี่ปกวัดอนงนะครับพี่ครับปกวัดอนงเนื้อทองแดงครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าๆสวยงามดีพี่ๆมาวันนี้มาเป็นเซตเลยครับพี่มาเป็นเซตแบบนี้สามองค์นะครับพี่ครับมาเป็นเซตสามองค์แบบนี้ครับพี่ๆครับปกวัดอนงพี่ๆเก่าๆและสวยงามดีครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะเล็กนิดเดียวเองครับพี่ๆครับเล็กนิดเดียวเองครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะพี่ๆห่วงเชื่อมเก่าๆแบบนี้ครับพี่ๆครับ ห่วงเชื่อมเก่าๆแบบนี้องค์เล็กนิดเดียวเองครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะพี่ๆนี่เลยพี่ๆเล็กนิดเดียวแบบนี้ครับพี่ครับปกวัดอนงวันนี้มาเป็นเซตสามนะครับพี่ครับแบบนี้มาเป็นเซตสามองค์เลยครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะพี่น้องแบบนี้เก่าๆคลาสสิกดีเอาไปหกร้อยบาท รายการต่อมารายการที่สามสิบเจ็ดรายการรองสุดท้ายของวันนี้ครับพี่ๆครับลองดูนี่ครับพี่ๆพิมพ์แจกแม่ครัวครับพี่ๆครับแบบนี้พิมพ์แจกแม่ครัวหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าครับพี่ครับแบบนี้นะพี่เนาะเก่าๆและสวยงามดีครับพี่ๆครับเก่าๆและสวยงามดีเป็นพระเนื้อผงจุ่มลักแล้วก็ปิดทองแบบนี้ครับพี่ครับนี่เนื้อผงคุกลักจุ่มอ่าปิดทองแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าๆและสวยงามดีพิมพ์แจกแม่ครัวครับพี่ๆครับเลี่ยมพลาสติกมาให้เรียบร้อยแบบนี้ลองดูครับพี่ๆเอาสามร้อยบาท และมาถึงรายการสุดท้ายครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆรายการสุดท้ายของวันนี้ครับพี่ๆครับ นี่น้องได้มาเป็นเซตแบบนี้เลยครับพี่ครับน้องได้มาเป็นเซตแบบนี้เลยครับพี่ๆแบบนี้น้องพี่ๆเนาะมีรูปเออมีมีเหรียญหลวงพ่อดิ่งครับมีเหรียญหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวแบบนี้ครับพี่ๆแล้วก็มีเป็นอันนี้เขาเรียกว่าอะไรพี่ๆพิสมรหรือเปล่าครับพี่ครับแบบนี้น้องพี่เนาะคล้ายๆเป็นพิสมรแบบนี้ครับพี่ๆครับแล้วก็มีตะกรุดหนึ่งดอกแบบนี้ครับพี่ๆมาพร้อมในเข็มกลัดแบบนี้ครับพี่ครับมาพร้อมในเข็มกลัดแบบนี้เลยพี่ๆลองดูแบบนี้เหรียญหลวงพ่อดิ่งครับพี่ครับเหรียญหลวงพ่อดิ่งแบบนี้สวยงามเก่าๆคลาสสิกดีครับพี่ๆครับนี่สวยงามเก่าๆคลาสสิกดีแล้วก็มีพิษสมรมาด้วยครับพี่ๆครับเหมือนจะเป็นพิษสมรเนาะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ครับนี่คาดว่าน่าจะเป็นพิษสมรนะพี่นะแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับ เก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีรักแบบกักๆเลยครับพี่ๆนี่ดูรักแบบนี้เลยครับพี่ครับรักลั่นแบบนี้เลยครับพี่ๆครับแบบนี้รักเก่าๆลั่นๆแบบนี้เลยครับพี่ๆได้ความเก่าได้ความสวยงามมีความคลาสสิกดีแบบนี้ครับพี่ๆครับได้ความเก่าได้ความสวยงามคลาสสิกดีแบบนี้คล้ายๆจะเป็นพิษสมรเนาะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ครับแล้วก็มีตะกรุดนะครับพี่ครับนี่ตะกรุดดอกสักหนึ่งนิ้วได้นะพี่ๆนะตะกรุดดอกสักหนึ่งนิ้วได้ครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะพี่ๆเก่าๆสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆครับมีตะกรุดให้หนึ่งดอกแบบนี้พี่ๆลองดูได้เลยนี่เก่าๆและสวยงามดีครับพี่ๆครับเก่าๆและสวยงามดีแบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆครับนี่นะพี่นะหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวครับพี่ๆครับหลวงพ่อดิ่งครับพี่ครับเหรียญทองแดง แบบนี้ครับพี่ๆครับหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวแบบนี้น่ารักน่าใช้ดีครับพี่ครับน่ารักน่าใช้ดีแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับเก่าๆคลาสสิกดีมาเป็นเซตแบบนี้ครับพี่ครับมาเป็นเซตแบบนี้เลยครับพี่ๆนี่น้องได้มาชุดนี้เลยครับพี่ครับน้องได้มาชุดแบบนี้เลยพี่ๆลองดูแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบเอาหกร้อยบาท แบบนี้เอาหกร้อยบาท สัญญาณกิ่งรัวๆแล้วครับพี่ๆครับแสดงว่าวันนี้ครับพี่ๆคลิป อี พี หนึ่งพันสี่สิบสามครับพี่ๆครับน้องนำเสนอพี่ๆครบถ้วนแล้วลองดูแล้วกันนะพี่น้องชอบรายการไหนทักทายน้องได้อยากดูรูปเพิ่มเติมบอกน้องชายคนนี้ได้เลยครับพี่ๆครับยินดีที่จะให้บริการนะครับพี่ๆครับวันนี้ครบถ้วนแล้วขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านที่เข้ามารับชมครับพี่ๆครับขอบพระคุณที่เข้ามาอุดหนุนน้องครับพี่ๆครับนี่ขอบพระคุณจริงจากใจจริงๆครับพี่ๆวันนี้ก็ครบถ้วนแล้วหากมีข้อผิดพลาดประการใดไปน้องชายคนนี้ต้องกราบขอประทานอภัยพี่ๆมาณที่นี้ด้วยนะครับพี่ๆครับก็วันนี้ขอให้พี่ๆทุกๆท่านมีแต่ความสุขคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกประการเฮงเฮงรวยรวยเงินทองไหลมาเทมาและที่สำคัญครับพี่ครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับพี่ๆวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเรามาเจอเจอกันวันพรุ่งนี้นะครับพี่ๆครับตีห้าและสี่โมงเย็นของทุกๆวันเรามีนัดกันที่นี่ที่ช่องเฮงดีพระบ้านพระบ้านบ้านราคาถูกๆรอพี่ๆอยู่นะครับพี่ๆครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ